สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อการบัญชีค่าแรงงานโดยอาจารย์ Wichuta Chirakool นะคะ เนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ 1. ประเภทของแรงงานในการผลิต 2. เอกสารเกี่ยวกับค่าแรงงาน และ 3. การคำนวณค่าแรงงานค่ะ แรงงานในกิจการผลิตนะคะ จะประกอบไปด้วยแรงงานทางตรงและแรงงานทางอ้อม โดยที่แรงงานทางตรงนะคะ จะถือเป็นแรงงานหลักที่ปฏิบัติงานในขั้นตอนของการผลิตสินค้าสำเร็จรูป และสามารถระบุเวลาที่ใช้ไปในงานได้อย่างชัดเจน เช่น ค่าแรงงานของพนักงานที่อยู่ในกระบวนการผลิตในช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมนะคะ จะถือเป็นแรงงานสนับสนุนในการผลิตสินค้าสำเร็จรูป โดยไม่สามารถระบุเวลาที่ใช้ไปในงานได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น เงินเดือนของผู้จัดการโรงงานที่ดูแลกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เอกสารที่เกี่ยวกับค่าแรงงานนะคะ จะประกอบไปด้วยบัตรบันทึกเวลาที่จัดทำขึ้นโดยฝ่ายบุคคล บัตรจำแนกเวลางาน ทะเบียนเงินเดือน ค่าจ้าง และใบสำคัญจ่าย ซึ่งจัดทำขึ้นโดยฝ่ายบัญชี และเช็คเงินเดือนนะคะ ที่จัดทำขึ้นโดยฝ่ายการเงินค่ะ การคำนวณค่าแรงงานนะคะ จะประกอบไปด้วยการคำนวณ 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 คือการคำนวณค่าแรงงานขั้นต้นนะคะ ซึ่งได้จากค่าแรงงานปกติบวกด้วยค่าแรงงานล่วงเวลานะคะ ส่วนที่ 2 ก็คือค่าแรงงานสุทธินะคะ ซึ่งได้มาจากค่าแรงงานขั้นต้นที่เราคำนวณได้ในส่วนแรกนะคะ หักด้วยรายการหักต่างๆนะคะ ซึ่งค่าแรงงานขั้นต้นนะคะ มีข้อกำหนดตามกฎหมายดังนี้นะคะ 1. การทำงานเกินเวลาทำงานปกติ ค่าตอบแทนการล่วงเวลาจะได้เท่ากับ 1.5 เท่าของอัตราค่าจ้างแรงงานปกติ 2. การทำงานในวันหยุดแต่เป็นช่วงเวลาทำงานปกติ ค่าตอบแทนการทำงานล่วงเวลาจะเท่ากับ 2 เท่าของอัตราค่าจ้างแรงงานปกติ 3. การทำงานในวันหยุดและเป็นช่วงนอกเวลาทำงานปกติ ค่าตอบแทนทำงานล่วงเวลาจะเท่ากับ 3 เท่าของอัตราค่าจ้างแรงงานปกติ โดยค่าตอบแทนในการทำงานล่วงเวลานะคะ อัตราค่าจ้างแรงงานในส่วนที่เป็น 1 เท่าจะโอนเข้างานระหว่างทำหรือ work in process ส่วนอัตราค่าจ้างส่วนที่เกินอัตราค่าจ้างปกติ จะเป็นแรงงานทางอ้อมนะคะ ที่จะโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิตหรือ overhead นะคะ องค์ประกอบของค่าแรงงานขั้นต้น องค์ประกอบที่ 1 คือค่าแรงงานปกติ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนที่ 1 คือค่าแรงงานปกติที่เกิดจากการผลิตผลงานปกตินะคะ ตัวนี้เราจะโอนเข้างานระหว่างทำ ส่วนที่ 2 คือค่าแรงงานปกติที่สูญเปล่าไปในกระบวนการผลิต เราจะโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิต ส่วนที่ 3 คือค่าแรงงานสนับสนุน เราจะโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิต องค์ประกอบที่ 2 คือค่าแรงงานล่วงเวลานะคะ แบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ ส่วนที่ 1 คืออัตราปกติ 1 เท่านะคะ เราจะโอนเข้างานระหว่างทำ และส่วนที่ 2 คือส่วนที่เกินจาก 1 เท่า หรือเรียกว่าอัตราส่วนเพิ่มนะคะ เราจะโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ กิจการแห่งหนึ่งได้กำหนดเวลาทำงานปกติ คือช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และมีช่วงพักกลางวัน 1 ชั่วโมง ข้อมูลการทำงานของพนักงานที่อยู่ในแผนกเย็บเข้ารูปเป็นดังนี้นะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์มีเวลาทำงานตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ดังนั้นจะเห็นว่าชั่วโมงปกตินะคะ เท่ากับ 8 ชั่วโมง ยกเว้นวันพุธนะคะ ที่มีเวลาทำการถึง 20 นาฬิกา ดังนั้นช่วงเวลาที่เป็นล่วงเวลา 1.5 เท่าจะเท่ากับ 3 ชั่วโมงนะคะ และการทำงานในวันเสาร์ตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา จะมีค่าล่วงเวลานะคะ 2 เท่า ก็คือนับตั้งแต่ 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา เท่ากับ 4 ชั่วโมง และล่วงเวลา 3 เท่าตั้งแต่เวลา 17 ถึง 19 นาฬิกา เท่ากับ 2 ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นผลรวมของการทำงานนะคะ มีชั่วโมงปกติเท่ากับ 40 ชั่วโมงล่วงเวลา 1.5 เท่า เท่ากับ 3 ชั่วโมง ล่วงเวลา 2 เท่า เท่ากับ 4 ชั่วโมง และล่วงเวลา 3 เท่า เท่ากับ 2 ชั่วโมงค่ะ จากข้อมูลตามตัวอย่างนะคะ ค่าแรงงานขั้นต้นจะเกิดจาก 2 องค์ประกอบหลัก องค์ประกอบที่ 1 คือค่าจ้างแรงงานปกติ องค์ประกอบที่ 2 คือค่าจ้างล่วงเวลานะคะ องค์ประกอบที่ 1 ค่าจ้างแรงงานปกติ เราจะแยกออกได้เป็นแรงงานทางตรงโดยเอาจำนวนชั่วโมงแรงงานทางตรงคูณกับอัตราค่าจ้างแรงงานเท่ากับ 1,600 บาท ส่วนค่าจ้างล่วงเวลาเมื่อเราพิจารณาแต่ละอัตราส่วนนะคะ เราจะพบว่าจะสามารถแยกเป็นแรงงานทางตรงและแรงงานทางอ้อม โดยแรงงานทางตรงเราจะนำชั่วโมงคูณด้วยอัตราค่าจ้าง แล้วคูณด้วยจำนวนเท่าคือ 1 เท่านะคะ ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมเนี่ยเราจะคูณด้วยอัตราส่วนเพิ่มที่เหลือนะคะ จะเห็นว่าอัตรา 1.5 เท่า อัตราส่วนเพิ่มที่เหลือก็คือ 0.5 อัตรา 2 เท่า อัตราส่วนเพิ่มที่เหลือก็คือ 1 เท่า อัตรา 3 เท่า อัตราส่วนเพิ่มที่เหลือก็คือ 2 เท่านะคะ เมื่อเราพิจารณาถึงค่าแรงงานทางตรงนะคะ 1,600 บาท บวกด้วย 120 บวกด้วย 160 และบวกด้วย 80 เราจะได้ค่าแรงงานทางตรงจำนวนทั้งสิ้น 1,960 ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมจะประกอบไปด้วย 60 บาทนะคะ บวกกับ 160 บาท บวกกับ 160 บาท ได้เท่ากับ 380 บาท ซึ่งค่าแรงงานทางตรงเราจะโอนเข้างานระหว่างทำ ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมเราจะโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ จากตัวอย่างเดิมนะคะ แต่มีข้อมูลเพิ่มเติมคือ ในวันอังคารนะคะ เครื่องจักรเสียระหว่างผลิตทำให้มีเวลาแรงงานในขั้นตอนการผลิตสูญเปล่า จากการรอคอยซ่อมแซมเครื่องจักรเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะ ข้อมูลจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือองค์ประกอบที่ 1 ค่าจ้างแรงงานปกตินะคะ จะแบ่งออกเป็นค่าแรงงานทางตรงนะคะ เท่ากับ 38 ชั่วโมง คูณด้วยอัตราค่าจ้าง เท่ากับ 1,520 และประกอบไปด้วยค่าแรงงานทางอ้อมที่เกิดจากการสูญเปล่าจากการรอคอยนะคะ 2 ชั่วโมง คูณอัตราค่าจ้าง เท่ากับ 80 บาท ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ค่าแรงงานทางตรงนะคะ จะเท่ากับ 1,520 บวก 120 บวก 160 และบวก 80 นะคะ เท่ากับ 1,880 ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมจะประกอบไปด้วย 80 บาท บวก 60 บาท บวก 160 บาท และบวก 160 บาท จะเท่ากับ 460 บาทนะคะ และค่าแรงงานทางตรงนะคะ จะถูกโอนเข้างานระหว่างทำ ส่วนค่าแรงงานทางอ้อมนะคะ ก็จะถูกโอนเข้าค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ พนักงานที่ทำงานอยู่ในแผนกตัดแต่ง ได้รับค่าจ้างในอัตราชั่วโมงละ 35 บาท สำหรับการทำงานในเวลาปกติ และถ้าเข้าทำงานในกะบ่ายหรือกะดึก จะได้รับค่าจ้างในอัตราชั่วโมงละ 40 บาท ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกันยา พนักงานทำงานในเวลาปกติจำนวนทั้งสิ้น 32 ชั่วโมง และทำงานในช่วงกะบ่ายอีก 16 ชั่วโมง การหักภาษีหน้าที่จ่าย บริษัทจะหักไว้ 3% ของค่าแรงงานขั้นต้น และการหักเงินประกันสังคมจะหักไว้ที่ 5% ของค่าแรงงานปกติ การคำนวณค่าตอบแทนที่พนักงานได้รับนะคะ จะเป็นดังนี้ ส่วนที่ 1 นะคะ ค่าแรงงานปกติ จะเกิดจากค่าแรงงานทางตรงที่พนักงานทำงานทั้งสิ้น 32 ชั่วโมง คูณด้วยอัตราค่าแรงงานปกติก็คือ 35 บาท คิดเป็นจำนวนเงิน 1,120 บาท และองค์ประกอบที่ 2 นะคะ ก็คือค่าล่วงเวลา โดยจะแยกเป็นค่าแรงงานทางตรงนะคะ 16 ชั่วโมง คูณกับอัตราค่าจ้างปกติคือ 35 บาท คิดเป็นเงินเท่ากับ 560 บาท และส่วนที่ 2 คือค่าแรงงานทางอ้อม ก็คือจำนวนชั่วโมง 16 ชั่วโมง บวกคูณด้วยส่วนเพิ่มนะคะ 5 บาทนะคะ คิดเป็นเงินทั้งสิ้น 80 บาท ดังนั้นรวมค่าแรงงานขั้นต้นนะคะ จะได้เท่ากับ 1,760 บาท การหักนะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่ายบริษัทจะหักไว้ ค่าแรงงานขั้นต้นนะคะ คูณด้วย 3% คิดเป็นเงิน 52 บาท 80 สตางค์ และการหักเงินประกันสังคมนะคะ จะหักจาก ค่าแรงงานปกตินะคะ 1,120 บาท คูณด้วย 5% คิดเป็นเงิน 56 บาท ดังนั้นค่าแรงงานสุทธินะคะ จะเกิดจาก 1,760 ลบด้วย 52.8 และลบด้วย 56 ยอดเงินสุทธินะคะ ที่พนักงานท่านนี้จะได้รับนะคะ ก็คือ 1,651 บาท 20 สตางค์ค่ะ สำหรับการบันทึกบัญชีค่าแรงงานนะคะ จะเดบิตคุมค่าแรงงานเท่ากับค่าแรงงานขั้นต้นที่คำนวณได้ 1,760 บาท เดบิตเงินสมทบประกันสังคม เท่ากับจำนวนเงินที่บริษัทสมทบให้ 56 บาท เครดิตเงินประกันสังคมค้างจ่าย เท่ากับเงินสมทบประกันสังคมในส่วนของบริษัท และส่วนที่หักลูกจ้างไว้ 112 บาท เครดิตค่าภาษีเงินได้หักณที่จ่ายค้างจ่าย เท่ากับ 52 บาท 80 สตางค์ เครดิตค่าแรงงานค้างจ่าย เท่ากับยอดเงินสุทธินะคะ ที่พนักงานจะได้รับก็คือ 1,651 บาท 20 สตางค์นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการโอนค่าแรงงานนะคะ โดยแยกเป็นงานระหว่างทำกับค่าใช้จ่ายในการผลิต ซึ่งงานระหว่างทำจะเกิดจากค่าแรงงานทางตรงทั้งหมดนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตจะเกิดจากค่าแรงงานทางอ้อมนะคะ ดังนั้นเดบิตคุมงานระหว่างทำนะคะ เท่ากับ 1,680 บาท เดบิตคุมค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ เท่ากับ 80 บาท และเครดิตคุมค่าแรงงานนะคะ ทั้งหมดนะคะ ออกไปเลยนะคะ ด้านเครดิตเท่ากับ 1,760 นะคะ หลังจากนั้นเราจะมาบันทึกการจ่ายเงินให้กับพนักงานนะคะ โดยการเดบิตค่าแรงงานค้างจ่ายเท่ากับ 1,651 บาท 20 สตางค์ และเครดิตเงินสดของกิจการออกนะคะ สำหรับเนื้อหาและตัวอย่างของการบันทึกบัญชีค่าแรงงานก็มีเพียงเท่านี้ หากใครมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเข้ามาได้ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ